สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ก็รายการ LetmesayHi นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการสัมผัสสยอง 2021 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันน้องเติ้ลครับ
ตอนนี้ก็อยู่แถวเขาเรียกว่าสุสานร้าง กลางดอย
แห่งหนึ่ง
หนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับผม ก็ ที่นี่นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานนะครับ ก็คือที่ที่สุดท้ายของการ เผาศพเนาะ
ใช่
พี่ว่าจะมีน่าจะเป็นพันๆศพเลยแหละ
ครับ เยอะครับ เพราะว่าแถวเนี้ยมีหมู่บ้านครับ เพราะว่าเขาถ้าเขาจะลงไปข้างล่างก็คงไม่สะดวก
ใช่ครับและที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าเราไม่เคยมาที่นี่มาก่อน
ใช่ครับ
เราไม่รู้ว่าข้างในจะเจอกับอะไร
ใช่ครับ
ดังนั้นนะครับ อาจจะ ก็อย่างที่บอกเนาะน้องๆคนไหนที่จะทำตาม เราไม่แนะนำให้เลียนแบบเนาะ
ใช่ครับ ไม่แนะนำให้เลียนแบบ ไม่แนะนำให้มาตามมากันเองหรือไงครับ มันไม่ปลอดภัยต่อพวกคุณด้วยครับ
เพื่ออรรถรสในการฟังของคุณผู้ชมนะครับ ดังนั้นนะครับ ใครชมคลิปนี้นะครับ แนะนำเลยครับ ใส่หูฟังครับผม และ ทางที่ดีแล้วน้องเติ้ลอยู่ในห้องเนาะปิดไฟมืดๆสลัวๆใส่หูฟังฟังคนเดียว
ปิดไฟ ใช่ครับ
เปิดแอร์ได้ยิ่งดีฮะ อากาศเย็นๆ ได้บรรยากาศสุดๆฮะ โอเค พร้อมไหมน้องเติ้ล
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับคุณผู้ชมครับที่ สังเกตเห็นตอนนี้ก็คือ ต้องเดินลงมาไกลพอสมควรเลยนะฮะ
โหยเค
แล้วก็ มี เจ้าถิ่นเนี่ยเห่ารับตลอดทางเลยฮะ
อื้อหือ โอ้โห
กิน
ตรงไหนอ่ะอ้าย
โอ้โห
โอ้โห มาเล่นแถวเนี้ยนะ เดี๋ยวนะ พี่โอมเราต้องเดินไปตรงไหนครับ ตรงไปใช่ไหม
ได้หมดทั้งโซนเนี่ยโซนทั้งหมดเลย
คือตรงนี้ผมคุณผู้ชมครับ ตรงนี้ผมจะให้ความเคารพสถานที่นะครับ มันไม่เหมือนบ้านร้างที่เราไปกันนะครับคุณผู้ชม ผมจะ ไม่ตะโกนโหวกเวกโวยวายนะ เพราะว่าที่นี่ผมเชื่อว่ามีดวงวิญญาณหลายร้อยหลายพันดวงแหละ ผมก็จะให้ความเคารพเขานะครับ
เนี่ยบาท บาทเหรอ
ไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะ คุณผู้ชมได้ยินเสียงแปลกๆนะครับ พี่โอม ไม่มีคนใช่ไหม ฮะ
ไม่มี
ถ้าไม่สังหรณ์เหมือนเป็นคนวะ
เดี๋ยว มันมีคนขว้างอะไรไม่รู้เมื่อกี้ทุ่มเลยอะ ได้ยินไหม
เหมือนมีคนขว้างให้หมา
แล้วหมาเงียบไปเลยไง
เหมือนมีคนขว้างให้หมาเงียบอะ ไม่ใช่คนใช่ไหม ตรงนี้นะครับเป็น เมนนะครับคุณผู้ชม ก็จะสังเกตนะฮะเดี๋ยวผมจะไล่ขึ้นไปนะครับ ใครเห็นอะไรบอกในคอมเมนต์ได้นะฮะ
หลังนู้นไม่มีคนอยู่เลยไม่มีบ้านคนไม่มีบ้านสับปะเหร่อเลยพี่ ไม่มีหรอ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงขว้างเลยทุ่มแบบดังมากเลยอะ
เหมือนม้าหินนะ
ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูเพื่อความชัวร์ก่อน
แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตุ้มแล้วก็หมาเงียบไปเลย
ใช่
เสียงอ่ะเหมือนเสียงม้าหินเมื่อกี้
ไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้ว่าโยนอะไรหนัก
ใช่เหมือนโยนอะไรหนักๆอ่ะ แล้วดังมากเลยนะตุ้มหมาเงียบเลยอะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับ คิดว่านะ
จะดังมากเสียงแก
ดังชัดเลยอ่ะมันขว้างอะไรหนักๆลงพื้นอ่ะ
อันนี้ก็ได้
เออจริงด้วย ไม่มีบ้านไม่มีอะไรเลย
มุมเนี้ย ก็ได้อะ มีแสงจันทร์ด้วย แป๊บนึงนะดูที่
อยากจะสื่อสารอะไรสื่อสารได้เลยนะครับ
โอ้โห
ผมขนลุกตลอดเวลาเลยอยู่ที่เนี่ยคุณผู้ชมผมได้ยินเสียงวิ่งอยู่แถวนู้น ไมค์ตัวนี้จับได้เสียงวิ่งอยู่แถวนู้นนะ ตอนนี้ทุกคนกำลังยืนนิ่งขาตายกันหมดเลยแต่ผมได้ยินเสียงวิ่งแถวนู้น พวกผมมาดีนะครับผมแค่ต้องการ สื่อสารกับพวกท่าน พิสูจน์ให้พวกท่าน พิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าพวกท่านมีตัวตนนะครับ ถ้าอยากสื่อสารอะไร สื่อสารมาได้เลยครับ
ลองอยู่ห่างๆกันไหม
คนละมุมเมนไหม
ใช่ อยู่ห่างไปเลย ผมรู้ผมรู้ว่าแถวนั้นนะมีแถวบ้านหินอ่อนนะมี
โอเค ฮะ
ผมอยู่
แถวบ้านหินอ่อนนะมี ตรงนี้ก็มีแต่ยังไม่ออกมาแต่ตรงนี้เป็นเมนใหม่ครับ
พาเปิดเมนเก่า เก่ามาก
เก่าเหรอ
ที่ขึ้นมาตอนแรกเก่ามากเขาบูรณะทาสีเฉย
อ๋อ ก็ว่าทำไมมันแปลก
ลองพาเพื่อนๆไปเปิดเมนดูไหม ลองพาเพื่อนๆไปเปิดเมนดูไหม
ๆได้ยินไหม
ฆ่ากูนี่เลย ใช่กูนี่เลยเมื่อกี้
เออ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
บอกให้เปิดเมนเอาเลยเมื่อกี้
อืม
อย่างนี้เลยอ่ะ
เลย
เปิดเมนด้วย
โอ้ยเห็นฟ้าก็ไม่เอาแล้วพี่ พี่ดูฟ้าดิ ดูฝาซะก่อนตอนแรกนึกว่าเมนใหม่ยึดเข้
ทำไม
เมื่อกี้เนี่ยเสียงอะ
เออ
ใช่
เปิดฝาเมนเลย
และถึงข้างตัวเลยด้วยนะ
เออ หลังด้วยนะ
เติ้ลเปิดไหมไหนๆกันขนาดเนี้ย
เฮ้ยอันนี้เมนวะ
ใช่
เมนเหมือนกันครับที่เผาแบบกลางแจ้งอ่ะ
เอากลางแจ้ง เหมือนมีคนอยู่หลังๆเนี่ย
ใช่มันมีคนอยู่
เฮ้ยขนลุก
โอ้พี่มันเปิดยังไงเปิดไม่เป็น
บอกแล้วว่าฮือฮือ
ก็หือแล้วนะเว้ย
เปิดไงอ่ะ
เนี่ยมีล็อกอยู่สี่อัน
หมุนไง
โอ้ยขนลุก
จะดีเหรอ อือหือพี่ อือหือ เห็นไหม สมมากนะครับ โอ้แต่กลิ่นเนี่ยแบบปิดเถอะ โอ้โหเปิดไปนี่เจอแบบ เหล็กอันนี้อ่ะ
ผู้จัดการ
เออ ที่มันฝังอยู่ในกระดูกอ่ะ
เออ
เฮ้ยพี่อะไรอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
อะไร
น่าจะเป็นบ้านสับปะเหร่อหรือเปล่า ใช่ไหม เป็นบ้านนะ
ล้างอะไรแล้วเติ้ลไป
ป้อมหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อ่ะ โอ้ยพี่ตรงนี้เป็นห้องนอน ห้องนอนห้องน้ำวะขอดูก่อน
ทุกคนทุกคน เงียบก่อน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  สื่อสารอะไรสื่อสารชัดๆเลยครับ <coughs> ผมได้ยินนะแต่ผมได้ยินไม่ชัดขอชัดๆเลยครับ
ถนนเส้นนี้ไม่ได้พาเราไปไหน ดูไหม
หลังเมนนะพี่
หลังตรงนั้นนะพี่
ไม่ถ้าเดินเราเดินอ้อมเลยไง จะได้ 100%เคลียร์ว่าไม่มีคนและเสียงที่เกิดขึ้นเราก็จะรู้ว่ามันเกิดจากอะไร
เหมือนว่าเป็นที่แบบรถเอามาส่งของแล้วก็ออกไปอ่ะ ตอนตี 2:19ใช่จริงเลย ไอผมก็นึกว่ามันทะลุลงไปตรงหมู่บ้านนั้นได้
เดินไปแป๊บเมนออก
ไม่ใช่นึกว่างู
เฮ้ยพี่ มันนี่เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆบอกไปไป
หายแล้ว
เอาไงอะ
กลิ่นมาเลยเว้ยกลิ่นน้ำอบอ่ะกลิ่นน้ำอบ
กินในเมน เออ
มันมีเสียงผู้ชายแก่บอกไปไปอย่างเงี้ย
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเฮ้ยเอ้ยสัตว์
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
coming coming
เนี่ยหอมไหมหอมไหมหอมไหม หอมไหม
หอม
หอมมันดอกไม้อ่ะ
ที่เสียง เหมือนกิ่งไม้ร่วง
มันมีเสียงคนเดินตรงนั้นก่อน
เฮ้ยทำไมกลิ่นหอมจังอ่ะ
หอมมากเลย
พี่ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
กินตามมันมาแล้ว เออ
เออทำนี่
นั่นอย่าวิ่ง
ไม่ได้วิ่งผมโดดเฉยๆโดดขึ้นนะ ขี้เกียจปีนโดดแม่ง
เสียงผู้หญิงกรี๊ด
ใช่
กลับเถอะ
เฮ้ย ไอ้สัตว์คุ้มอยู่รอเผา
อะไรนะ ฮะ
คุ้มอยู่ว่ารอเผาหรือเปล่า
โต๊ะ
โต๊ะเหรอ
โต๊ะ
หัวลง
กลับเถอะ
เพื่ออะไรตรงนั้น
สาร
สารพี่
เชี่ยกลิ่นดอกไม้เลยอะ
กลับเถอะเหมือนเขาไล่แล้ว
เขา
เมื่อกี้เดินตามมาแป๊บๆเลยนะ
เหรอ
แต่ว่าเดินอยู่นั่นนะ เสียง
เขานี่หรือเปล่าเขาคุ้มเราหรือเปล่า คุ้มเราไม่ให้พวก
ไม่เราไปเล่นตั้งแต่เมนแล้ว ก็หือให้เราแล้วรอบนึงไง
ใช่เขาไม่ให้เราเล่น
นะ
ถ้าแบบเรายืนอยู่ตรงนั้นเราหันมา นั่นไงนั่นไง ว่าแล้ว
จะไปชี้ทำไมเรา
วิ่งเฮ้ย
ห้ามวิ่งนะ
ไม่วิ่งขี้เกียจวิ่งแล้ว
กลับแล้วนะครับไม่ต้องตามมานะ กลับแล้วนะ
ต้องโตยผมขอมาเนอะ ผมขอปิ๊กแล้วนะ
ตรงนี้เยอะเพราะว่า คนที่ รถ
รถเหรอ
ไม่ใช่รถ
ไม่ใช่รถไม่ใช่รถ
ไม่ใช่รถ
รถ
อ
มันไม่ใช่รถแล้ว
เออ
ย่างนี้เลย
ได้ยิน
เดี๋ยวไม่พืชอีกทีนึง
อันนี้รถ นี่รถแต่ไอ้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้
โอเคครับสำหรับสัมผัสสยอง EP นี้นะครับกับการสำรวจสุสานร้างนะครับ
ครับผม
กลาง ดอยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
ใช่
ไม่ผิดหวังที่นี่
ครับผมตรงนี้มาเมื่อไหร่ไม่เคยผิดหวังครับแต่ ผมถามว่าผมเจออะไรไหม ผมเห็นไม่ชัดครับแต่ว่าเสียงชัดเจนแน่นอนผมบอกไว้ก่อนแค่นี้ ให้ไปฟังดูฟังดีๆหรือว่าพวกเราอาจจะไม่เห็นแต่กล้องอาจจะเห็น
ใช่เดี๋ยว
ก็แนะนำให้ เปิดแสงสว่างเยอะๆแล้วนั่งดูว่าเผื่อจะเห็นอะไร
ครับเดี๋ยวทีมงานจะกลับไปเช็คทั้งเสียงทั้งภาพนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่ผมกล้ารับรองว่ามีแน่นอน
ครับผม
ที่นี่นะครับ
ครับผม
แรงด้วย
ใช่ครับ มาทั้งเสียงแล้วแต่วันนี้ภาพไม่ชัดแต่เสียงชัดมาก
ดังนั้นนะครับอย่างที่ผมแนะนำนะครับใส่หูฟังครับผมแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆนะครับอยู่ในห้องสลัวๆได้อรรถรสแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะน้องเติ้ลเนาะ
ครับผม
EP นี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ติชมต่างๆได้เลยนะครับหรือใครจะแนะนำสถานที่ต่างๆให้เราก็แนะนำได้ใต้คอมเมนต์นะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่เราตั้งใจทำให้ทุกคนดูนะครับกดไลค์ให้พวกเราที่นึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับผมวันนี้นะครับผมน็อตแล้วก็น้องเติ้ลก็ขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ